บนนี้ก่อนบ่ สวัสดีครับมื้อนี้ก็อ่าอยู่กับบ่าวโหน่งหากินหมานบ้านหนองแปนครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้เฮามาหาหอยนำกันครับ มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานครับ แต่ว่านี่ไอ้หนุ่มสิโซ่อภินิหารอีกแล้วพะนะ
นี่หันยังวะ
<laughs> ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปตกน้ำเลยครับ
โอ้ใส่ล่ะ
เอา
โอ้อิหยังอิหยังบ่หอย หามันดิ
เออ สมวกสมวก หอยโข่งนี่นะ
หืม พี่
โอ้โหเพีย
นอนไงอยู่
อยู่ขู่เลยวะ
ได้ได้
อือหือ ใส่ล่ะ โอ้โหครับ มันเป็นไงครับหอยเลี้ยงครับหอยเลี้ยง
หอยโข่งหอยเชอรี่วะไม่ไงแต่
ไงโนเบียตัวนั้นน่ะตัวเงี้ยน่ะเป็นไง
โอ้
เป็นไง เป็นไงปาด
โอ้ มันเป็นไงครับพ่อแม่พี่น้อง
ไงเลยวะ
ดำ นี่ มันบ่เลิกติด เอาโอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งครับ นี่ก็อีกหน่วยหนึ่งครับ นี่ โอ้ มันมันขึ้นมาไข่
ได้เยอะเลย
โอ้ ครับฝีมือของเพิ่นครับนี่
ไม่ทำไม
ครับครับ นี่เป็นทีมงานครับ
มากับติ๊กผมช่วยครับไทย กับบ่าวโหน่ง คือคือประตูเฟส
ติดอยู่เคยรับประทัน ถ้าจับหอยอยู่หัน มันจะกุ้งหลายหอยไม่ตัวไงวะ
ขึ้นซื้อว่าหอยผู้ใดก็อยากจับแล้วเนาะเบาใช้
แหม
บ่จับเขาก็บ่นำแล้วเนาะ โอ้คุณนะคุณนะ โยนแม่นบ่แม่นนั่นตัว
นั่นว่าแล้ว
หาย
เออ
เห็นบ่ล่ะครับ อืม
เดี๋ยวผมบ่
ใต้หอย
ได้จุดได้ไหนวะ ไม่จูบไรวะ
อืมเอาดีดีหอยจูบก็ได้
ได้ได้ไอ้น้องได้ลงได้
ผิวไหวเรื่องสายน้ำ
ขับรถเด้อ กางเกงกูเปียกไว้แล้วนี่
น้ำบ่ต้องเล่น แต่ว่าสารคามน้ำมาส่องลงแต่น้ำ ไอ้น้องนี่ไอ้น้อง
ไปไปไป นำมันเลย
ดูเนี่ยจ้ะ
นี่หนูหรือ บ่มีทางมันสีเฮ็ดจังได มันบ่มีทางมันสิผมเอวเนี่ย
แค่ตัว มันมันหน่อยต้องเสือ
ก็เจอเลยครับหน่วยแรก นี่หนึ่งสอง โอ้ มันกำลังแสบกันเลยครับเนี่ย
กำลังบะบะอุบะ
อืม โอ้มองนี่หลายว่ะ ตัวยุ่งล่างอีกเลย เอ้า ฟังนั่นอีก หกเจ็ดหน่วย หันหน่วยหนึ่งนั่นหน่วยหนึ่ง
นี่หนึ่งนั่นไม่หนึ่ง
หลวงลึก โอ้มันกำลังเสียบกันอยู่โอ้ โอ้แม่สาวน้อย นี่ลูกนี่ลูกหนึ่งอยู่นี่แหละ นี่ตรงหิน
ไปก่อน
อย่างเยอะเกิน นู่นลูกหนึ่ง
เป็นงานอยู่เสร็จ บ่เห็นเจ้าที่ไหนผมว่าเหมือนดัมมี่ไง ว่ามันดัมมี่ที่แรก
อย่างยกเกิน
ห้องใส่
มองไม่เห็น ไปไม่ได้แล้ว
ไม่เสียวอะไรวะ
เอาบ่ได้ก็ปล่อยมันไง
มันหลายหน่วยแหม
มันใจรักก็ลงไป ก็เจ๊บ่ยีบ่ได้ขี่ช้างงาเด้อนี่
แต่เกิดมาเป็นจีสางใหญ่
<laughs> โอ้
แต่ทางนี้ก็พอมีอยู่นะ มันโล่งอยู่นะมันไม่ค่อยรกเท่าไหร่ทางนี้นะ
ฝนลงบ่
อืมมันโล่ง
ทางทางของนั้นเขาลอยกระทงกันเขาทางเขาไง
ไปแป๊บเดียว
ไปเดี๋ยวบ่นี่ ไปอะไรกิน
เอ้านี่หม่องลงเท่านี้ติ
เปิดกล้องนี่ล่ะเปิดกล้อง
โอ้ผลกับผู้เพิ่นเซโลเดียวอ่ะ โอ้โหน่าหอยนี่
เชียวเลยดิ โอ้ยไม่สว่างยังนะตอนนี้ ผมมืดมืด
ไปเนี่ยมือเนาะ
หอยหอยหนีมือ หอยบาท ยกหอยหอยบาท
ได้ไปได้ ใส่ออกบ่ ใส่
เอายังไป บนนี้คนบ่ เอ้า บ่ถือเฉย
ไปครับไปพี่น้องเนี่ยไปไต่หอยมาครับ
ผลงานผลงาน
เนี่ยผลงานครับ
โอ้กินเบิดบ่เนาะบ่ได้หลายแท้บัดนี้
โอ้ย
คุณครับนี่ก็อีกถุงหนึงครับ
เนี่ยครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ สำหรับแล้วพี่น้องเนาะ ได้ก็ติด ติดตามใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับผม
ครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องครับเอ้าสิกลับกันแล้วครับ วันนี้เราก็มาเถอะเบิ่งครับมื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดหยังกินสู่กันกินครับ
ได้มาแล้วไหม ได้มาแล้วไหม
ครับ
เนี่ย